สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าตำรวจอิสราเอลนำกำลังบุกตรวจค้นมัสยิดอันอักซอในนครเยรูซาเล็มซึ่งนับเป็นครั้งที่สองที่มีการบุกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมขณะที่ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ระหว่างประกอบพิธีศาสนาถูกจับตัวไปกว่า สามร้อยห้าสิบ คนโดยการบุกมัสยิดอันอักซอในครั้งนี้ทำให้เกิดการประทะระลอกใหม่ระหว่างตำรวจอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่ชาวมุสลิมกำลังถือศีลอดในเดือนรอมฎอนส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบสอง รายทางด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติของอิสราเอลออกแถลงการว่าเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นต้องทำเนื่องจากมีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบสวมหน้ากากซ่อนตัวอยู่ในมัสยิดพร้อมสิ่งของอันตรายอาทิประทัดไม้และก้อนหินขณะที่บรรดาชาติอาหรับและมุสลิมทั่วโลกร่วมประณามการกระทำของอิสราเอลโดยกระทรวงกิจการต่างประเทศของจอร์แดนประณามการกระทำของตำรวจอิสราเอลพร้อมเรียกร้องให้อิสราเอลถอนกำลังตำรวจออกไปจากมัสยิดและเรียกประชุมสมาชิกสันนิบาตอาหรับเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงกระทรวงแรงงานต่างประเทศของอียิปต์ได้ออกมาประณามตำรวจอิสราเอลว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ